ค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับชุดนี้ค่ะเราเรียกชื่อชุดว่าโมโนกินี่นะคะเป็นวันพีชอีกแบบหนึ่งซึ่งจะเปิดเว้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไขว้กันแบบนี้นะคะเดี๋ยวพอถ้าซื้อไปบางทีมันอาจจะใส่ยากเราจะจับมันไขว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ ตรงนี้จะผูกคอนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกชมพูเข้มมาค่ะชมพู ม่วงๆนิดนึง แล้วก็สายตรงนี้สองข้างนะคะก็จะมาผูกที่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวค่อยผูกให้ดูนะคะก็จะออกมาประมาณ แบบนี้ค่ะจะไขว้กันแบบนี้ส่วนกางเกงก็จะปกปิดก้นนะคะเดี๋ยวดูด้านหลังกัน วุ่นวายมาก เนี่ยค่ะส่วนตัวกางเกงก็เขาจะปิดก้นนะคะตรงนี้กว้าง เป็นสีดำ ส่วนตรงนี้ก็จะมาผูกไว้ด้านหลังค่ะ ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะผูกแบบไหน สมมติว่าผูกไว้แล้ว นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ